หากเพื่อนๆ คนไหนที่เล่นเกม Monster Hunter Wilds แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเล่นอาวุธอะไรดี แล้วอยากได้อาวุธที่มีความสมดุลทั้งความเร็วในการโจมตี ความพริ้วไหวในการหลบ การกดป้องกันที่รวดเร็ว และสามารถ KO Monster ได้ บอกได้เลยว่า Sword and Shield หรือดาบโล่คือคำตอบครับ ดาบโล่จัดว่าเป็นอาวุธที่สมดุลที่สุดในเกมครับ ไม่ว่าจะด้านการโจมตี การป้องกัน การหลบ การกระโดดโจมตี อาวุธชนิดนี้สามารถทำได้แทบจะทุกอย่างเลย เพียงแต่แอนิเมชันการโจมตีของอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันออกจะดูเรียบง่ายไม่เหมือนกับอาวุธชิ้นอื่นๆครับ แต่หากหวังในเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นทั้งในเรื่องการทำ damage และการเอาตัวรอด มันถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้งานได้ดีเลยแหละ ถ้าถามถึง mechanic พื้นฐานของอาวุธดาบโล่บอกได้เลยว่ามันไม่มีอะไรมากครับ มีเพียงแค่การโจมตีโดยใช้ดาบ การโจมตีโดยใช้โล่ และการยกโล่ป้องกันแค่นั้นเอง ซึ่งมันบังคับง่ายมากๆครับสำหรับอาวุธชนิดนี้นะ การโจมตีสามารถกดสลับกันได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มสามเหลี่ยมวงกลมคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ มันสามารถกดสลับกันได้อย่างอิสระ และค่อนข้างมีความลื่นไหลในการโจมตีด้วยนะ และในระหว่างการโจมตีแต่ละครั้งนะครับ เราสามารถกลิ้งหลบการโจมตีของมอนสเตอร์ได้ในระหว่างที่เรากดคอมโบได้ง่ายมากๆ แทบจะไม่มีแอนิเมชันล็อกมาให้รำคาญใจเลยนะ และมันยังแบ่ง damage เป็น 2 ประเภทด้วยคือ damage แบบตัดจากใบดาบและ damage แบบทุบจากโล่ครับ ซึ่งหากเราใช้โล่กระแทกไปที่หัวของศัตรูหลาย ๆ ครั้งแล้วก็จะสามารถ KO ล้มศัตรูให้ลงไปนอนกองลงกับพื้นได้เลยนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยมันยังเป็นอาวุธเพียงชนิดเดียวที่สามารถใช้ไอเทมได้โดยไม่ต้องเก็บอาวุธครับทำให้ไม่ว่าเราจะกระดกยาเปลี่ยน pot วาง trap มันทำได้เร็วกว่าอาวุธชนิดอื่นพอสมควรเลยล่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูดีกว่าว่าเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างในการเล่นอาวุธชนิดนี้ครับผม เรามาดูที่การโจมตีด้วย Diagonal Chop Combo ที่เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่มสามเหลี่ยมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายบนเมาส์และคีย์บอร์ดกันก่อนครับ ซึ่งการโจมตีด้วยปุ่มสามเหลี่ยมหรือคลิกซ้ายเนี่ยเราสามารถกดเป็นคอมโบได้ 4 ครั้งนะครับโดยจะใช้ท่า Chop Side Slash Diagonal Rising Slash และปิดจบด้วยท่า Diagonal Chop นะครับผม ซึ่งข้อดีของคอมโบนี้ก็คือเราสามารถกดปุ่มเคลื่อนไหวแล้วกดโจมตีในจังหวะที่เรากดคอมโบได้ เพื่อบังคับตัวละครไปยังทิศทางที่เรากดได้ครับ ไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังได้ทุกทิศทางเลย เอาไว้ใช้เปลี่ยนตำแหน่งการยืนของตัวละครของเราได้ดีมากๆเลยนะสำหรับคอมโบนี้ ต่อไปเรามาดูการโจมตีด้วยปุ่มวงกลมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกขวาบนเมาส์และคีย์บอร์ดกันบ้างครับ ซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยผมขอแบ่งเป็น 2 ชุดการโจมตีนะครับผม ชุดการโจมตีแรกก็คือ Spinning Rising Slash Combo นะครับที่จะทำได้โดยการกดปุ่มวงกลม 3 ครั้งบนจอย PlayStation หรือกดคลิกขวา 3 ครั้งบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับ ซึ่งคอมโบนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ท่า Lateral Slash Return Stroke และปิดท้ายด้วย Spinning Rising Slash ซึ่งเป็นคอมโบที่โจมตีได้รุนแรงกว่า Diagonal Chop Combo ครับผม แต่จะมีข้อเสียก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งการยืนได้ในระหว่างที่โจมตีครับ ชุดการโจมตีต่อไปก็คือ Hard Bash Combo ที่จะต้องกดปุ่มทิศทางซ้ายขวาหรือหน้าก่อนกดวงกลมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกขวาบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับผม จะเป็นการใช้ Shield Attack Shield Bash และปิดท้ายด้วยท่า Hard Bash ครับผม ซึ่งการโจมตีด้วย Hard Bash Combo นะครับจะค่อยๆ ขยับตัวไปด้านหน้าและกระแทกโล่ใส่หน้ามอนสเตอร์ครับผม damage ที่ทำได้เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากนะ แต่ข้อดีคือการโจมตีด้วย Hard Bash Combo จะสามารถทำ KO Monster และทำให้มอนสเตอร์ล้มลงได้ครับผม ท่าต่อไปเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของท่า back step ครับ ซึ่งเราสามารถใช้ท่า back step ได้ง่ายมากๆ โดยการกดปุ่มด้านตรงกันข้ามกับที่ตัวละครของเราหันหน้าไปครับ แล้วก็กดปุ่มวงกลมบนจอย PlayStation หรือกดปุ่มคลิกขวาบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับผม เช่นตัวละครหันหน้าไปทางซ้ายแล้วก็กดปุ่มทิศทางไปทางขวา หรือตัวละครหันตรงไปด้านหน้าแล้วก็กดปุ่มด้านหลังครับ ซึ่งการใช้ back step เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นมากๆ เพียงแค่เราเข้า focus mode นะครับ จะบังคับให้ตัวละครของเราหันตรงไปด้านหน้าตลอด จะทำให้เรากดเข้าท่า back step ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งเราสามารถเข้าท่า back step ได้ในทุกการเคลื่อนที่เลยครับ ไม่ว่าจะใช้หลังจากการเดินกลิ้งยกโล่โจมตีสามารถเข้าท่า back step ได้หมดเลยนะครับ โดยหลังจากที่เราใช้ท่า back step ไปแล้ว หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆไม่กดปุ่มอะไรเลย มันจะกระโดดเข้าไปแล้วใช้ advancing slash โดยอัตโนมัติครับ แต่เราก็จะสามารถกดปุ่มต่างๆ เพื่อแอนิเมชันการโจมตีที่ต่างกันได้ครับผม ซึ่งเราจะมีตัวเลือกให้เรา 3 ทางเลือกครับผม ทางเลือกแรกก็คือกดสามเหลี่ยมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับ จะเป็นการใช้ Leaping Slash กระโดดเข้าไปฟันใส่ศัตรู นอกจากนั้นนะครับ Leaping Slash เนี่ยมันยังสามารถต่อเข้าไปที่ท่า Perfect Rush Combo ซึ่งเป็นการโจมตีที่ทำ damage ได้อย่างมหาศาลของดาบโล่ครับผม ทางเลือกต่อไปคือกดวงกลมค้างไว้บนจอย PlayStation หรือกดคลิกขวาค้างไว้บนเมาส์และคีย์บอร์ดครับ จะเป็นการใช้ Charge Slash ชาร์จการโจมตีแล้วกระโดดเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูครับ ซึ่งหลังจากที่โจมตีโดนศัตรูแล้วตัวละครของเราจะทำการใช้ Scaling Slash โดยอัตโนมัติ เพื่อส่งตัวเองให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าครับผม โดยหลังจากที่ลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ เพื่อนๆสามารถกดท่าโจมตีกลางอากาศได้ 3 ท่าครับ ท่าแรกคือกดสามเหลี่ยมหรือกดคลิกซ้ายเพื่อใช้ Jumping Slash ฟันโจมตีใส่ศัตรูกลางอากาศครับ ท่าที่ 2 คือกดสามเหลี่ยมวงกลมหรือกดคลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมกันนะครับเพื่อใช้ Plunging Thrust ปักดาบรูดทำ damage ตามขนาดตัวของมอนสเตอร์ได้นะครับผม ท่าสุดท้ายคือกดวงกลมหรือกดคลิกขวาเพื่อใช้ Falling Bash ในการเอาโล่กระแทกใส่หัวมอนสเตอร์นะครับท่านี้สามารถทำ KO มอนสเตอร์ได้เช่นกันครับ นอกจากนั้นเนี่ยหากมอนสเตอร์มีแผลที่เปิดอยู่นะครับเรายังสามารถกดใช้ Focus Strike เพื่อใช้ท่าทำลายบาดแผลของศัตรูกลางอากาศได้ด้วยนะ ทางเลือกสุดท้ายคือการกดปุ่มถอยหลังครับ จะเป็นการ cancel animation การกระโดดใส่ศัตรูและจะหยุดอยู่กับที่ แล้วใช้ Rising Slash เนี่ยฟันโจมตีใส่ศัตรูแทนนะครับผม ซึ่งการใช้ท่า back step นะครับ นอกจากจะใช้กระโดดหลบมาด้านหลังเพื่อเตรียมในการโจมตีศัตรูต่อด้วยท่าการโจมตีต่างๆ แล้ว มันยังเป็นท่าที่มี iframe หรือช่วงเวลาอมตะที่สูงมากๆ สามารถเอาไว้ใช้หลบการโจมตีของศัตรูได้ดีมากๆท่าหนึ่งเลยนะครับผม ต่อไปเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการโจมตีด้วยการกดสามเหลี่ยมและก็วงกลมพร้อมกันบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมกันบนเมาส์และคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับท่าแรกเลยคือ Advancing Slash นะครับที่จะกดสามเหลี่ยมและวงกลมพร้อมกันบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมกันบนเมาส์และคีย์บอร์ดในจังหวะแรกของการโจมตีนะครับผมจะเป็นการวิ่งเข้าไปฟันเสยใส่หน้าศัตรูนะครับ damage ไม่ได้รุนแรงมากครับแต่เป็นท่าที่ย่นระยะให้เราเข้าหาศัตรูได้ดีท่าหนึ่งเลยนะครับผม ต่อไปคือการกดสามเหลี่ยมพร้อมกับวงกลม หรือว่าคลิกซ้ายพร้อมกับคลิกขวาในระหว่างคอมโบการโจมตี จะเป็นการใช้ท่า Round Slash ที่จะเป็นการฟันกวาดโจมตีทำ damage ปานกลางใส่ศัตรูครับ และหากเรากดสามเหลี่ยมบวกวงกลมพร้อมกัน หรือว่าคลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมกันหลังจบคอมโบการโจมตีด้วยคอมโบสามเหลี่ยมหรือคลิกซ้ายด้วยท่า Diagonal Chop หรือคอมโบวงกลมหรือคลิกขวาด้วยท่า Spinning Rising Slash นะครับจะเป็นการใช้ท่า Spinning Reaper ที่จะโจมตีคล้ายๆกับท่า Round Slash ครับแต่จะมีความรุนแรงที่สูงกว่าค่อนข้างมากเลยนะ และนอกจากนั้นครับในระหว่างคอมโบเราสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมและวงกลมค้างไว้บนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายและคลิกขวาค้างไว้บนเมาส์และคีย์บอร์ด จะเป็นการใช้ท่า Charge Chop ที่จะกระโดดปักดาบทำ damage ใส่ศัตรูครับ ซึ่ง damage จะแรงขึ้นตามจุดที่เราปักด้วยนะครับ ซึ่งหากตำแหน่งที่เราปักดาบเนี่ยมีพื้นที่ให้เรารูดดาบเยอะ damage ก็จะแรงขึ้นครับผม ซึ่งหากเราใช้ Charge Chop เนี่ยหลังจากจบคอมโบ Diagonal Chop Combo Spinning Rising Slash Combo หรือหลังจากท่า Spinning Reaper นะครับจะเป็นการเสริมพลังเพิ่ม damage ให้ Charge Chop โจมตีใส่ศัตรูได้แรงขึ้นกว่าเดิมแบบมหาศาลเลยครับผม ต่อไปเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Perfect Rush Combo ที่ถือว่าเป็นท่าไม้ตายของดาบโล่กันบ้าง ซึ่งเราสามารถกดเข้าท่านี้ได้หลังจากที่เราใช้ท่า Back Step แล้วตามด้วย Leaping Slash ครับ ซึ่ง Perfect Rush Combo เนี่ยจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องและมีความรุนแรงมากๆ แต่เพื่อนๆจะต้องกดปุ่มให้ตรงกับจังหวะการโจมตีเพื่อ boost damage ในการโจมตีด้วยคอมโบนี้ครับผม โดยให้สังเกตที่ดาบและโล่ในจังหวะที่เราโจมตีครับ มันจะมีออร่าสีแดงๆปรากฏขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง หากเรากดได้ตรงกับจังหวะที่ออร่าสีแดงๆนั้นปรากฏขึ้นมาเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับการโจมตีชุดนั้นๆที่เราโจมตีออกไปได้ครับ ผมบอกได้เลยนะว่ามันไม่ได้แรงกว่านิดเดียวนะครับ แต่มันแรงกว่าโคตรเยอะเลยนะ กับการที่เรากดให้ตรงจังหวะการโจมตีกับการที่เรากดไม่ตรงจังหวะการโจมตีนะครับความแรงต่างกันเยอะมากๆนะ ซึ่ง Perfect Rush Combo นะครับจะมีท่าปิดอยู่ 2 รูปแบบครับคือกระโดดโจมตีกับแบบยืนโจมตีอยู่บนพื้นครับ เรามาดูที่รูปแบบกระโดดโจมตีกันก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มถอยหลังพร้อมกับปุ่มวงกลม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้กดสามเหลี่ยม 4 ครั้งบนจอย PlayStation นะครับ หรือว่ากดถอยหลังพร้อมกับปุ่มคลิกขวานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดคลิกซ้าย 4 ครั้งบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับผม ซึ่งเราจะทำการใช้ท่า back step นะครับ แล้วต่อด้วย leaping slash แล้วก็ตามมาด้วย perfect rush combo โดยการใช้ดาบฟันต่อด้วยโล่กระแทก แล้วก็จะใช้ scalding slash เพื่อดีดตัวละครของเราขึ้นไปบนท้องฟ้าครับผม ซึ่งเราสามารถต่อท่าโจมตีกลางอากาศโจมตีศัตรูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบฟันลงมาใช้ plunging thrust ปักดาบรูดทำ damage ใส่ศัตรูหรือว่าจะใช้ falling bash นะครับ เอาโล่กระแทกหัวศัตรูเพื่อทำให้ศัตรู KO ก็ทำได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นรูปแบบการโจมตีตอนอยู่บนพื้นนะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มถอยหลังแล้วก็วงกลมนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยม 3 ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยให้กดสามเหลี่ยมกับวงกลมพร้อมกันบนจอย PlayStation หรือกดถอยหลังแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็คลิกซ้าย 3 ครั้งแล้วก็คลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมกันบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับซึ่งการโจมตีนี้นะครับจะมีแอนิเมชันเหมือนกับตอนที่เราใช้ Perfect Rush Combo ตามปกติเลยนะครับแต่จะเปลี่ยนจากการใช้ Scrolling Slash ส่งตัวละครของเราขึ้นไปบนฟ้านะครับจะเป็นการใช้ Spinning Reaper ฟันกวาดโจมตีศัตรูแทนครับและหลังจากที่เราใช้ Spinning Reaper นะครับเราสามารถกดสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมค้างไว้หรือคลิกซ้ายและคลิกขวาค้างไว้เพื่อใช้ท่า Charge Chop แบบเสริมพลังโจมตีศัตรูได้อีกต่อหนึ่งครับผมหรือว่าหลังจากที่ตัวละครของเรานะครับเอาโล่กระแทกศัตรูเรากดสามเหลี่ยมบวกวงกลมค้างหรือว่ากดคลิกซ้ายและคลิกขวาค้างไว้นะครับก็จะใช้ Charge Chop แบบเสริมพลังแทนการใช้ Spinning Reaper โจมตีศัตรูอันนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับผม พอเราพูดถึงอาวุธที่เรียกว่าดาบโล่นะครับเราคงไม่พูดถึงการป้องกันด้วยโล่ก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะซึ่งเราสามารถยกโล่ได้โดยการกดปุ่ม R2 บนจอย PlayStation หรือกดปุ่ม R บนเมาส์และคีย์บอร์ดครับซึ่งการยกโล่ขึ้นป้องกันของดาบโล่เนี่ยผมแนะนำให้พยายามกดให้ติด Perfect Guard หรือป้องกันการโจมตีในจังหวะที่มอนสเตอร์โจมตีมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมเพราะโล่ของอาวุธชนิดนี้นะครับจะถือว่าเป็นโล่ขนาดเล็กเวลาโดนศัตรูโจมตีมาเราจะกระเด็นได้ง่ายมากๆครับการที่เราสามารถกด Perfect Guard ได้จะลดอาการกระเด็นนั้นลงได้อย่างมหาศาลครับผมทำให้เราไม่เสียจังหวะในการที่เราจะโจมตีสวนกับศัตรูนะนอกจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราทำ Perfect Guard ได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมหรือว่าคลิกซ้ายนะครับเพื่อใช้ท่า Counter Slash ฟันสวนศัตรูได้ด้วยครับซึ่งไอ้ท่า Counter Slash เนี่ยมันแรงใช้ได้เลยนะและอีกหนึ่งท่าที่สำคัญในการเล่นดาบโล่นะครับที่จะสามารถทำได้หลังจากที่เรายกโล่ขึ้นมาก็คือท่า Sliding Swipe นะครับที่จะเป็นการสไลด์หลบการโจมตีของศัตรูพร้อมกับทำ damage ซึ่งเราสามารถใช้ท่านี้ได้โดยการกดปุ่ม R2 บวกสามเหลี่ยมบนจอย PlayStation หรือกดปุ่ม R บวกคลิกซ้ายบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับเราจะสไลด์แล้วก็ไปฟันใส่ศัตรูนะครับ damage พอใช้ได้เลยแต่ทีเด็ดของท่านี้เนี่ยอยู่ที่การสไลด์ครับซึ่งการสไลด์ใช้เปลี่ยนตำแหน่งการยืนหลบการโจมตีของศัตรูได้ดีมากๆและในจังหวะที่ตัวละครของเราสไลด์เนี่ยยังมี iframe ที่กว้างมากๆสามารถหลบการโจมตีส่วนใหญ่ของมอนสเตอร์ได้ด้วยครับถือเป็นท่าหลบการโจมตีที่ดีมากๆท่าหนึ่งของดาบโล่เลยครับผมนอกจากนั้นนะครับหากเราสไลด์ไปชนกับทางต่างระดับหรือกำแพงที่เราสามารถวิ่งชนแล้วกดปีนขึ้นไปได้นะครับจะเป็นการพุ่งไต่กำแพงหรือทางต่างระดับนั้นอัตโนมัตินะครับผมนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่มันไต่ไปแล้วนะครับมันจะดีดตัวออกมาแล้วเราสามารถกดโจมตีกลางอากาศได้ด้วยนะครับผมเรามาต่อกันที่ Focus Strike ของดาบโล่กันดีกว่านะครับนั่นก็คือ Focus Strike Vital Stab นะครับพอเราแทงไปที่บาดแผลของศัตรูแล้วเนี่ยเราจะเกาะไปที่จุดที่เป็นแผลครับซึ่งในระหว่างที่เราเกาะที่แผลนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกการโจมตีได้ 2 วิธีครับผมวิธีแรกคือการกดสามเหลี่ยมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายบนเมาส์และคีย์บอร์ดครับจะเป็นการใช้ท่า Falling Slash ลูดดาบทำ damage ลงมาที่พื้นครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการกดวงกลมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกขวาบนเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นการใช้ท่า Up Swing Bash นะครับใช้โล่งัดแผลของศัตรูแล้วส่งตัวเองขึ้นไปกลางอากาศ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะฟันโจมตีศัตรูจะใช้ Plunging Thrust ปักดาบทำ damage ใส่ศัตรูหรือว่าจะใช้ Falling Bash นะครับในการเอาโล่กระแทกศัตรูอันนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ซึ่งท่าที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับสามารถเอาไปผสมผสานใช้งานกันได้ค่อนข้างอิสระครับ เพื่อนๆจะใช้ Diagonal Combo ต่อด้วย Spinning Reaper หรือว่าตามด้วย Charge Chop แล้วก็ต่อด้วย Perfect Rush Combo ก็สามารถทำได้นะครับ หรือใครจะใช้ Spinning Rising Slash ตามด้วย Perfect Rush Combo ก็ได้เช่นกันนะครับ มันอิสระในการกดคอมโบมากๆ กดสลับท่าไปมาได้แทบจะตลอดการเล่นเลยครับแต่มันยังมีอีกหนึ่งคอมโบที่กดง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพแบบสุดๆ ในการเล่นดาบโล่เลย ซึ่งมันยังเป็นคอมโบที่ทั้งทำ damage ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานมากๆ เพราะท่าโจมตีแต่ละท่าเนี่ยมันมีการออกแอนิเมชันในการโจมตีเนี่ยที่สั้นมากๆครับ คอมโบนั้นเนี่ยสามารถทำได้โดยการกดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมบนจอย PlayStation หรือกดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาบนเมาส์และคีย์บอร์ดวนไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งการโจมตีด้วยคอมโบนี้เนี่ยจะทำ damage ได้รัวมากๆ แถมแอนิเมชันในการโจมตีก็สั้นนะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนไปหลบการโจมตีระหว่างคอมโบได้ง่ายๆด้วยนะ หรือใครจะกดสามเหลี่ยม1ครั้งวงกลม2ครั้งก็ได้ครับ หรือจะใช้สามเหลี่ยม2ครั้งวงกลม2ครั้งก็ทำได้เช่นกันครับ อันนี้แล้วแต่คนจะสะดวกเลยจ้า ซึ่งการที่จะบอกว่าคอมโบไหนดีกว่ากันเนี่ยเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยกดใช้คอมโบชุดไหนและเข้ามือก็คอมโบอันนั้นแหละเนาะ เอาเข้าจริงๆนะครับหลังจากที่ผมได้ลองฝึกลองหัดดาบโล่ผ่านการเล่นออก live stream เนี่ยมันถือว่าเป็นอาวุธที่รัว damage ได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีทั้งการโจมตีการป้องกันและการหลบหลีกเรียกได้ว่ามันเป็นอาวุธที่ครบเครื่องมากๆชิ้นหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะท่า sliding swipe เนี่ย OP มากๆครับหากใครใช้คล่องๆเนี่ยมันจะเป็นท่าที่หลบการโจมตีของศัตรูได้ทุกประเภทเลยนะแต่ข้อเสียของดาบโล่ก็คือการโจมตีแต่ละท่าเนี่ยมันออกแอนิเมชันได้ไวมากๆถ้าเราคิดไม่ทันกดไม่ไวคอมโบมันหลุดเอาง่ายๆเหมือนกันนะแต่สำหรับอาวุธชนิดนี้นะครับถึงแม้ว่าคอมโบจะหลุดไปท่าอื่นมันก็สามารถกดโจมตีสลับไปสลับมาคงความลื่นไหลในการออกแอนิเมชันการโจมตีของศัตรูได้อยู่ดีครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าคอมโบจะหลุดโจมตีศัตรูไม่ต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าแอนิเมชันการโจมตีแต่ละท่าเนี่ยมันสามารถกดสลับและต่อกันได้ลื่นไหลมากๆเลยนะข้อมูลทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับหากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นไปประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากท่านผู้ชมคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมในอังเอมาแคสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยล่ะอ้อแล้วนอกจากคลิปวิดีโอแล้วทางผมยังมีการ live stream ในช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนและคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วจ้าบ๊ายบาย